iPhone 14 ยังไม่ออกเลยนะครับ ข้อมูล iPhone 15 โผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ หลายๆคนนะฮะก็คงจะบอกเลยว่าโอ้โห iPhone 14 มันยังไม่มาเลยมันจะเอาข้อมูล iPhone 15 มาได้ยังไงอะไรนะฮะผมก็มีแหล่งข้อมูลนะฮะที่ ได้รับมานะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดูที่น่าเชื่อถือได้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนกระจายข่าวเป็นประจำอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแชร์กันนิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับคนที่เป็นสาวก Apple นะครับเป็นแฟนๆ Apple แต่ว่า บอกก่อนเลยฮะทั้งหมดนี้มันคือข่าวลือมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะฮะ iPhone 14 มันยังไม่มาเลยแต่ว่ามันเริ่มมีข่าว iPhone 15 เข้ามาแล้วนะครับเราคุยกันเรื่องนี้วันนี้ครับ ถ้าคุณที่ตามเรื่อง iPhone 14 อยู่นะครับก็คงจะทราบว่าข้อมูลตอนนี้ข่าวลือที่มีออกมาอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับ iPhone 14 เลยก็คือ พอร์ตที่เป็น USB-C นะครับมันยังเป็น Lightning เหมือนเดิมซึ่งแบบว่ามันทำให้ผิดหวังมากๆตัวผมก็ผิดหวังมากๆเลยนะผมเป็นสาวก Apple นะใช้ของ Apple ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่า ก็ไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้นะฮะกับข่าวที่ได้มาว่า iPhone 14 ยังเป็น Lightning อยู่เหมือนเดิม แต่ก็เข้าใจได้นะครับก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีเหตุอะไรบ้างนะครับแต่ว่า iPhone 15 นะฮะข่าวลือ iPhone 15 ที่มาบอกว่า จะเป็น USB-C แล้วนะครับสำหรับ iPhone 15 นะครับ ข่าวที่ได้มานะครับก็มาจากมาร์คเกอร์แมนนะฮะซึ่งเป็นคนที่ เราถ้าเป็นสาวก Apple เราคงจะรู้จักกันดีนะครับว่าเขาคอยให้ข้อมูลคอยทวิตคอยอะไรต่ออะไรอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า โลกทั้งโลกเนี่ยเขาไป USB-C port กันหมดแล้วทำไม Apple มันยังเป็น Lightning อยู่ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับApple มีการเซ็นสัญญาดีลไว้กับMFI โปรแกรมนะครับ ซึ่งจะได้เงินจากตรงนี้นะครับมันก็จะมีอะไรเรื่องในเชิงลึกในทางธุรกิจของเขาทั่วไปนะครับคราวนี้ ตอนนี้พอถึง iPhone 15 เนี่ย Apple คงจะยื้อไม่ไหวนะฮะคือถ้าเกิด Apple เปลี่ยนมาเป็น USB-C นะครับ เม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยจะหายไปเลยกับการใช้ Lightning Port นะครับแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันนอกจาก เปลี่ยนมันไม่ใช่เปลี่ยนแค่ iPhone พอ Apple เริ่มเปลี่ยนปุ๊บ หลายๆอย่างของ Apple มันก็จะต้องเปลี่ยนตามไปหมดอ่ะมันก็จะทุกอย่างก็จะต้องเปลี่ยนหมด Product ของ Apple ทั้งหมดก็จะต้องกลายไปเป็น USB-C หมดนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าปีหน้า Apple คงยื้อไม่ได้แล้วทุกอย่างคงจะต้องเปลี่ยนอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ iPhone 14 ไม่เปลี่ยนสักทีนะฮะเนื่องจาก เรื่องของเงินแล้วยังเป็นเรื่องของอุปกรณ์อื่นๆที่เขา make money อยู่ด้วยนะครับก็ทำให้มันล่าช้าลงไปแต่ว่าเปลี่ยนไหมผมว่าอนาคตมันเปลี่ยนแน่นอนมันต้องไปอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Apple เนี่ยคำนึงถึงตลาดยุโรปนะฮะตอนนี้คือถ้าเกิดว่า ยิ่งอยู่ทางยุโรปเนี่ยมันต้อง USB-C แล้ว ถ้ามันยังยื้อเป็น Lightning ต่อไปเนี่ย มันคงจะลำบากแน่นอนนะฮะในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราพูดถึงกันมากเลยนะฮะก็คือเรื่องติ่งนั่นเองนะครับที่อยู่ตรงปลายนะครับ หลายคนก็คงถ้าติดตามช่องนี้ก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าข่าวลือที่มันมาอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่า iPhone 14 รุ่นธรรมดากับ iPhone 14 รุ่นที่เป็น Pro เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับรุ่นธรรมดายังเป็นติ่งอยู่เหมือนเดิม แต่พอเป็นรุ่น Pro ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นพิวนะครับเป็นเหมือนเม็ดยาวงรีนะครับกับเป็นวงกลมละ คราวนี้ iPhone 15 นะครับมันก็จะปรับขึ้นมาอีก แต่มันก็ยังเป็นในเชิงเดิมนะครับ ก็คือว่า iPhone 15 รุ่นธรรมดาก็จะเป็นเหมือน iPhone 14 Pro ละ ก็คือว่าจะเป็นพิวก็คือจะเป็นเหมือนเป็นวงรียาวๆนะครับ กับเป็นวงกลมนะครับ แต่ว่ารุ่น Pro เนี่ยนะครับจะเหลือแค่วงกลมวงเดียวแล้ว แล้วก็ตัว Face ID ก็จะเป็น Under Panel ก็คือว่าจะซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่วงกลมอันเดียวในรุ่น Pro สำหรับ iPhone 15 นะฮะ อันนี้คือข่าวที่ได้มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องที่เราสนใจกันมากๆ ก็มีข่าวมานิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกล้องนะครับ ก็จะเป็น Periscope Camera แล้ว ตอนนี้ก็คือว่า เหมือนข่าวของ โทรศัพท์ Tesla หรืออะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะ กล้องตัวนี้มันก็จะดีมาก มันก็จะไปอีก advance ไปอีกระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าจะซูมได้ถึง 10 เท่าละนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับมามองมุมหนึ่งนะครับ ก็คือว่า Samsung เนี่ยเขา เรียบร้อยแล้วเขาซูมได้ 10 เท่าไปเรียบร้อยแล้ว Apple เพิ่งจะมาทำแล้วก็วางแผนที่จะทำในรุ่นที่เป็น iPhone 15 ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างช้ากว่า Samsung นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะช้ากว่าเขาจะตามหลังตลอด แต่ว่า กระแสข่าวหรือว่าคนที่พูดถึงว่าทำไมมันถึงช้าทำไม Apple ถึงเหมือนกับว่าตามหลัง Android อยู่ตลอดเลยนะฮะ กระแสหนึ่งก็บอกว่าเป็นเพราะว่า Apple นะครับต้องการความมั่นใจนะฮะเวลาจะทำเพราะฉะนั้นจะมีการทดสอบจะมีการอะไรเยอะมากก่อนที่จะออกมามันจะต้องดีต้องชัวร์ไม่มีการผิดพลาดอะไรแบบนี้นะฮะต้องออกมาแล้วแบบเชียเลยก็เลยจะทำให้แบบตามหลัง Samsung อยู่ตามหลัง Android อยู่อะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทราบมาบางคนก็ชอบนะฮะบางคนก็อาจจะบอกโอ้โหมันช้ามากมันไม่ทันใจโลกเขาไปไหนแล้วยังเดินตามอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณคิดว่ายังไงครับเรื่องนี้นะครับก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามานะครับถ้าคุณชอบนะครับก็ฝาก Subscribe กดไลค์ง่ายๆนิดเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าคุณชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะฮะ ถ่ายภาพตัดต่อถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าอะไรพวกนี้ตัดต่อจากมือถืออะไรพวกนี้นะครับผมมี playlist นะครับอยู่ที่ช่องนี้นะครับที่สอนให้คุณนะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้แบบมืออาชีพเลยแบบโปรนะครับก็มาเลือกชมเฉพาะ playlist ที่คุณชอบหรือคุณชอบเกี่ยวกับรีวิวอะไรพวกนี้นะครับก็ไปเลือกชมเฉพาะเรื่องได้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright. 손이라도 잡을까 품에 안겨볼까. Whatever your love language.